อะไรข้างในไม่ต้องไปดู มาดูคันนี้บอกเลยว่าจะฉลามปลาทูหรือว่าจะสู้กาฟิวเนี่ยวันนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อเพื่อนๆ
ทำไมอ่ะ ไหน อุ้ย
S 1000 RR น้องปลาทูโฉมล่าสุดปี 20 เพื่อนๆ แล้วสีเทายังสวย จะเทาก็ไม่เทาเขาเรียกสีอะไรวะ
สีมันจะออกแบบ
แต่สวยอะบอกเลยว่าคันนี้แบบเนียบจริงๆอะเพื่อนๆแล้ว
อืม
ตัวนี้เป็นหน้าจอ TFT แล้วเพื่อนๆ หน้าจอเดียวกับ GS อะดูดิ แล้วไม่วิ่งเพียง ตัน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 แทน4,900 โล เพื่อนๆ คิดว่ามันคุ้มมะล่ะคันนี้ทั้งพร้อมของแต่งแล้วก็ไม่4,000และปี 20 อีกเพื่อนๆ ดูไล่ของแต่งไปเลยนะโจ ไม่ต้องพูดเยอะของแต่งอะดูก็รู้แล้ว เพราะว่ามันเยอะจนไม่อยากจะพูดใช่ไหม
ได้
แล้วของแท้ทั้งคัน กันล้มชิวหน้ากระจกลีอะไรนะลิซูมา ท่อ full carbon SC ด้วยโอ้โหโหดว่ะคันนี้อยากฟังเสียงอะ
เอาเลย
แบบ มันจะกระหึ่มปะวะไม่เคยลองอ่ะ
ต้องลองต้องลอง
แค่สตาร์ทแค่นี้บอกเลยว่าโหดอ่ะเพื่อนๆแล้วได้ขี่เตะ shifter เอ้ย quickshifter ปะวุ่นวุ่นวุ่นเนี่ยมันจะขนาดไหนด้วยถามลูกพี่พี่โอเคไหมโอเคโอเค
เตอร์
คันนี้ทั้งไม่น้อยได้ของแต่งปีใหม่ เนี้ยบไม่มีแม้แต่ร่องรอยเพื่อนๆ จัดไปให้ราคาโปรโมชั่นเลยในราคา 689,000 บาทเท่านั้น ใครลูกค้าคนไหนอยากออกรถคันนี้ ซื้อสดส่งให้ฟรีด้วยเพื่อนๆ 0926684201 หรือว่าทักมาได้ที่เพจของกาฟิล Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว
ฟิล เป็นกรรมลูกพี่หน่อย